สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเลิกแฟนเก็บของออกจากห้องเก็บเกลี้ยงกระทะเครื่องปรุงก็ไม่เว้นเรื่องราวดังกล่าวเป็นของหนุ่มชาวจากมณฑลเหอเป่ยของจีนทั้งคู่รู้จักกันผ่านการแนะนำของเพื่อนก่อนจะตัดสินใจคบหากันมานานถึง2ปีพวกเขาเข้ากันได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสนใจหรือไลฟ์สไตล์การแต่งตัวก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาอย่างรวดเร็วจนตัดสินใจย้ายมาอยู่ร่วมกันเธอไม่คิดมาก่อนว่าการใช้ชีวิตร่วมกันจะทำให้เธอได้รู้นิสัยบางอย่างของเขาจนตระหนักได้ว่าพวกเขาเหมาะที่จะเป็นแฟนกันแต่หากจะให้เป็นคู่ชีวิตคงต้องคิดใหม่หลังจากคิดทบทวนเธอจึงตัดสินใจบอกเลิกแม้ว่าเขาจะพยายามเกลี้ยกล่อมแต่เธอก็ยังยืนกรานจนเขายอมแพ้ในวันที่ต้องย้ายออกเขาได้หอบเอาน้ำมันข้าวเกลือและเครื่องปรุงอื่นๆที่เขาซื้อไปด้วยแต่สิ่งของเหล่านี้เขาซื้อด้วยเงินของเขาเองและเธอก็ไม่ใช่แฟนของเขาอีกต่อไปดังนั้นไม่จำเป็นต้องปล่อยมันทิ้งไว้ที่ห้องของเธอสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เธอเกลียดเขายิ่งขึ้นเธอถึงกับร้องไห้ระบายว่าฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ตอนที่เราเลิกกันเขาเอาเครื่องปรุงไปหมดทั้งน้ำมันข้าวเกลือหรือแม้แต่กระทะฉันหมดใจกับคนอย่างเขาแล้วและมันก็ยากที่จะกลับมารักเขาได้อีกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ